สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับอาจารย์นะครับผมในช่องของ RB Channel เหมือนเดิมนะครับวันนี้วันที่ 7 มกราคมนะครับผมก็นะครับผมฟุตบอลเมื่อวานเดี๋ยวจะไปสุดแป๊บหนึ่งแล้วกันนะครับเมื่อวานจะให้แค่ 2 คู่นะครับผมตอนนี้นะครับผมก็โรม่านะครับผมจบไปแล้วนะครับซึ่งเตะในเวลาเที่ยงคืนนะครับชนะไป 2-0 กินเต็มนะครับอีกหนึ่งคู่เมื่อกี้ครับผมก็ต้องบอกว่าอ่ะไม่ใช่เมื่อกี้สิบอลมันยังไม่เตะนะครับผมวันนี้ก็ที่อาจารย์คลิปอัดคลิปอยู่ก็คือเวลา 2:30 นะครับผมก็ฟอเรสเตะตี 3นะครับเดี๋ยวต้องเราดูว่าเมื่อวานนะครับผมเราจะเข้าทั้งคู่กับทางฝั่งของนะครับผมโรม่าและก็ฟอเรสหรือเปล่านะครับเมื่อวานให้ไป 2 คู่นะครับวันนี้ค่อนข้างพิเศษมากๆนะครับคนที่ติดตามอาจารย์นะครับปกติอาจารย์จะให้ฟุตบอลแค่ 3 คู่นะครับแต่วันนี้จัดให้แบบเน้นๆเลยนะครับ8 คู่นะครับศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับวันนี้ 8 คู่มีคู่ไหนบ้างนะครับแล้วตัวไหนเน้นบ้างอาจารย์ตัวไหนเป็นตัวเต็งที่อาจารย์มั่นใจที่สุดนะครับอาจารย์ก็คัดมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปลงลึกนะครับฟุตบอลในค่ำคืนวันนี้แบบพร้อมกันนะครับผมอ่ะเราไปเริ่มคู่แรกก่อนนะครับต้องบอกวันนี้ เชลซีครับนะครับผมวันนี้ปลดโค้ชแล้วนะครับทางฝั่งเอนโซมาเลสกาไม่ได้คุมทีมเป็นทางฝั่งของคาร์ลัมแม็กฟาเรนนะครับผมก็ เลียมโรซิเนียรู้สึกว่าจะนามองว่าวันนี้อาจไม่รู้จะได้คุมข้างสนามเลยไหมนะครับผมวันนี้ก็ได้เป็นเลียมโรซิเนียมากกว่านะครับเพราะ here we go ไปแล้วนะครับวันนี้ไปเยือนนะครับทำศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์นะครับเจอกับทางฝั่งของเจ้าสัวฟูแล่มของมาโกซินวานะครับซึ่งเกมวันนี้เล่นที่ทางฝั่งของเควินคอสเทสนะครับในบ้านของทางฝั่งฟูแล่มนะครับเกมวันนี้ต้องบอกก่อนว่าต้องบอกว่าเชลซีนะครับวันนี้คือถ้ามองผลงานที่ผ่านมานะครับเชลซีผลงานยังไม่เข้าที่เข้าทางนะครับมาเจอกับฟูลแลมที่ก็ต้องยอมรับว่าฟูลแลมนะครับผมก็ช่วงต้นอาจจะแผ่วนะครับแต่ช่วงปลายก็ต้องยอมรับฟูลแลมเป็นทีมที่มีความแข็งแกร่งแล้วก็บทบาทในการเล่นเกมรุกถือว่ามีความเฉียบคมพอสมควรนะครับโดยเฉพาะศูนย์หน้าอย่างราฮูคิมิเนสนะครับซึ่งต้องบอกก่อนว่าฟูลแลมเอาจริงๆนักเตะไปรับใช้ทีมชาตินะครับผมก็แอฟริกันคัพออฟเนชั่นหลายคนเหมือนกันไม่จะเป็นทางฝั่งของซามูเอลมุชุกวูเมเซ่นะครับผมอเล็กอีโวบี้นะครับเควินบาสซี่นะครับผม3ตัวนะครับที่ไม่พร้อมลงสนามนะครับส่วนเชลซีเอาจริงๆเชลซีไม่มีนักเตะไปเตะทางฝั่งของถ้วย ทีมชาติเลยแอฟริกันคัพออฟเนชั่นไม่มีเลยสำหรับเชลซีแต่วันนี้เชลซีก็มีผู้เล่นบาดเจ็บเหมือนเดิมนะครับเกมวันนี้ต้องบอกว่าไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับทางฝั่งเชลซีต่อให้วันนี้ราคามาแบกนะครับเดี๋ยวจะเปิดราคาให้ดูนะราคาเป็นเนี่ยนะครับผมราคาเนี่ยโรม่าจบไปแล้ว 2-0 นะครับเดี๋ยวตี 3นะครับผมฟอเรสจะเตะเราไปฟอเรสนะครับผมอ่ะวันนี้ครับต้องบอกว่าเชลซีนะครับมาแบกราคาที่ราคาปอนะครับเป็นการจ่ายน้ำ8นะครับส่วนเรื่องของราคาสูงต่ำเปิดมามีระยะห่างจากราคาหน้าบอลนะครับเปิดมาในราคา 2.75 นะครับฟูลแลมวันนี้ถามว่าเขาจะมาเกมรับไหมก็ต้องยอมรับก่อนไม่ใช่แน่นอนนะครับเพราะฟูลแลมชั่วโมงนี้ก็ต้องบอกว่าโหนะครับผมเก็บแต้มได้ช่วงหลังค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับเพราะว่าบทบาทการเล่นของฟูลแลมนะครับ5นัดหลังสุดนะครับผมคือชนะไปถึง 2 เกมนะครับผมแล้ว4นัดหลังสุดพวกเขาไม่แพ้ใครนะครับเสมอลิเวอร์พูลได้นะครับชนะทางฝั่งของเวสต์แฮมชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับต้องยอมรับฟูลแลมช่วงนี้แข็งแกร่งมากๆนะครับเป็นทีมหนึ่งเลยนะครับฤดูกาลที่เจอมาเป็นทางฝั่งเชลซีที่สามารถชนะฟูลแลมไปได้นะครับผมแล้วก็ จริงๆเกมนั้นทั้งไปแล้วก็กลับนะครับสำหรับเชลซีในการชนะฟูแล่มนะครับผลงานฤดูกาลแล้วค่อนข้างข่มชัดเจนนะครับแต่เกมวันนี้ต้องบอกไม่ง่ายสำหรับเชลซีคนที่ไปหน้าบอลคุณลุ้นเหนื่อยแน่ๆนะครับผมข้อแรกทำไมจนาถึงมองว่าถ้าไปหน้าบอลถึงลุ้นเหนื่อยข้อแรกครับเชลซีนะครับผมอาจจะมีบทบาทในการเล่นเกมรุกที่มีระบบนะครับผมแล้วก็นักเตะมี potential มากกว่านะครับผมแล้วต้องยอมว่าเชลซีเหนือกว่านะถ้าวัดตำแหน่งต่อตำแหน่งแต่อย่าลืมว่าเชลซีนะครับพวกเขาเกมรับมีปัญหานะครับโดยเฉพาะเซนเตอร์คนที่ชื่อบาโนบาเดชิลรวมไปถึงทางฝั่งของจรัสเฮทาโตด้วยนะครับผมซึ่งวันนี้ไม่มีมาร์กูเรย่าทำให้เชลซีวันนี้เกมรับเราสังเกตว่าเชลซีช่วงหลังเก็บคลีนชีทไม่ได้เลยนะครับเกมรับความผิดพลาดส่วนบุคคลค่อนข้างเยอะนะครับที่เชลซีเสียต้องบอกว่า2-3 นัดหลังที่ผ่านมาที่เสียมันมาจากการที่เชลซีคือแบบปั้นเกมตัวเองนะครับตั้งแต่แนวรับนะครับแล้วก็ไปพลาดตรงกลางสนามนะครับเชลซีเป็นแบบนี้นะครับตัวนี้เชลซีจะได้มอยเซสไกไซโดนะครับกลับมาแล้วก็อาจจะเป็นทางฝั่งกุโตไปยืนทางขวาทางซ้ายหรือเจียมไปยืนเป็นแบ็คขวาก็ได้นะครับแต่วันนี้ไกไซโดลงตัวจริงแน่นอนนะครับผมอาจารย์ยังที่จะนาบอกครับคู่นี้เป็นตัวเน้นนะครับวันนี้จัดไปเลย8คู่ตัวเน้นคู่ที่1นะครับไปสกอร์สูงดูดีที่สุดครับอาจารย์มองว่าเชลซีวันนี้โดนทำประตูด้วยนะครับเป็น both team to score ไปสกอร์สูงในราคา 2.75 นะครับฟูลแลมเจอกับเชลซีไปสกอร์สูงครับนะครับเราไปต่อคู่ที่2กันนะครับวันนี้เป็นคู่นี้ครับ สาลิกาดงนิวคาสเซิลนะครับวันนี้เปิดเซนต์เจมส์ปาร์คเจอกับยุงทองลีดยูไนเต็ดคู่นี้เจอกันไม่บ่อยนะครับเพราะว่าลีดนะครับก็ขึ้นมาจากลีกรองนะครับแต่วันนี้ต้องบอกว่าทางฝั่งนิวคาสเซิลของเอ็ดดี้ฮาวนะครับวันนี้เล่นในบ้านพวกเขามีความแข็งแกร่งและก็ดุดันอยู่แล้วนะครับสถานการณ์ตอนนี้นิวโอเคล่าสุดจำได้ไหมเราไปนิวคาสเซิลด้วยนะครับวันนั้นชนะทางฝั่งของพาเลซไป 2-0 นะครับวันนี้นิวเล่นในบ้านนะครับอันดับที่ 9 เจอลีดอันดับที่ 16 นะครับซึ่งนะครับราคาวันนี้ที่เปิดมาเป็นทางฝั่งของนิวแบกในราคาครึ่งครบลูกนะครับส่วนเรื่องของราคาสูงต่ำเปิดมาในราคา 2 ลูกครึ่งนะครับผมลีดนะครับวันนี้มาเป็นรองจริงๆนะครับผมโอเคนะครับถ้าเราเทียบฟอร์มการเล่นลีดช่วงหลังก็ผลงานก็ถือว่าไม่ได้แย่นะครับเพราะลีดเนี่ยอาจารย์ให้ดูก่อนนะครับลีดเนี่ยไม่แพ้ใครมาต้องท่านนับแบบเกมอย่างเป็นทางการในพรีเมียร์ลีกนะลีดไม่แพ้ใครมาโอ้โห3 6 7 เกมติดต่อกันล่าสุดเสมอแมนยูได้เสมอลิเวอร์พูลได้นะครับชนะเชลซีได้นะครับถือว่าไม่ธรรมดาแต่อย่าลืมว่าลีดบทบาทในฐานะการเล่นทีมเยือนยังไม่เท่าไหร่นะครับโดยเฉพาะเกมเยือนนะครับไม่ชนะใครมาตั้งแต่เดือนกันยายนปีที่แล้วนะครับฤดูกาลนี้ชนะนะครับผมแค่เกมเดียวสำหรับลีดในการเล่นในฐานะทีมเยือนนะครับเกมเยือนกับเกมในบ้านต้องบอกว่าต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับลีดเกมเยือนฤดูกาลนี้ในพรีเมียร์ลีกนะชนะทีมอันดับ 20 อย่างวูฟแฮมตันแค่ทีมเดียวนะครับซึ่งมาเจอกับนิวที่ต้องบอกว่าเก่งในบ้านเอาจริงนิวเกมเยือนค่อนข้างแพ้เสมอบ่อยนะแต่ถ้าเป็นเกมในบ้านนิวไว้ใจได้นะครับโอเคแหละมีเสมอเชลซีก็เป็นทีมใหญ่เสมอสเปอร์ก็เป็นทีมใหญ่นะครับแต่เกมในบ้านพวกเขาแข็งแกร่งมากชนะพาเลซชนะฟูลแลมชนะเบอร์ลี่ชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นเกมวันนี้จะนามองว่านะครับผมคือเฮดด้วยในการเจอมาคือมันมองยากนะครับผมฤดูกาลนี้เจอมาแล้ว1ครั้งก็คือบ้านลีดนะครับจบ 0-0 แต่วันนี้ไม่ใช่บ้านลีด มันเป็นบ้านของนิวคาสเซิลซึ่งจะนามองนิวมีแน่ๆอย่างน้อยๆ1เม็ดนะนิวคาสเซิลมีแน่ๆอย่างน้อยๆ1เม็ดนะครับผมวันนี้นะครับผมถ้ามองเรื่องของผู้เล่นนิวก็เหนือกว่านะครับยอนวิซ่าลงได้นะครับผมจะได้โกดอนนะครับกองกลางตัวจริงหมดเลยโตนาลี่บรูโน่กิมาไรนะครับโจริงตอนแทวี่บานนะครับผมวันนี้ต้องบอกว่านิวอ่ะวันนี้ได้แอนโทนีเอเลนกากลับมาด้วยนะครับผมก็เป็นตัวสำรองคือไม่ว่าจะเป็นมองไปถึงผู้เล่นตัวสำรองอ่ะนิวก็ดูดีกว่าเพราะฉะนั้นวันนี้นิวในบ้านอาจารย์มองมีแน่ๆ1เม็ดเป็นอย่างต่ำไปต่อสาลิกาดงนิวคาสเซิลนะครับเป็นฟุตบอลคู่ที่2เป็นตัวเน้นนะคู่แรกไปสูงเชลซีคู่ที่2ไปต่อนิวคาสเซิลนะครับเราไปต่อคู่ที่3กันอ่ะคู่นี้ครับ ซันเดอร์แลนด์นะครับเป็นน้องใหม่เหมือนลีดเลยนะครับของซืออย่างเรจิตเลอบิสนะครับวันนี้ไปเยือนที่คอมมูนิตี้เบรนฟอร์ดนะครับเป็นบ้านของทางฝั่งของเบรนฟอร์ดนะครับเบรนฟอร์ดโค้ชคนใหม่ก็คือคิดแอนดรูฤดูกาลนี้ผลงานเบรนฟอร์ดถือว่าดีเลยนะครับไม่ได้ดูแย่เลยนะครับแต่เกมวันนี้มาเจอกับทีมที่ต้องบอกว่ารับเหนียวแล้วก็รอโต้กลับนะครับซึ่งคิดแอนดรูรู้จักซันเดอร์แลนด์เป็นอย่างดีด้วยวิธีและก็สไตล์การเล่นนะครับถามว่าเกมวันนี้โอเคแหละนะครับผมซันเดอร์แลนด์ตัวไปติดทีมชาติผมต้องบอกว่าเยอะมากนะครับผมไม่จะเป็นทางฝั่งเลดินโดโนอาซาดิกี้นะครับเบอร์ทานตาโอเร่นะครับพาปิบเดียร่านะครับอาเธอร์มาซูกูแล้วมาถึงทางฝั่งของชิมดินทอบี้ด้วยนะครับผมวันนี้ติดทีมชาติเยอะมากส่วนทางฝั่งของเบรนฟอร์ดตัวติดทีมชาติก็มีพวกดันโกออนตาร่านะครับแฟรงก์ออเยนกาพวกเนี้ยนะครับผมคือเกมนี้ต้องบอกเป็นเกมที่สูสีนะสูสีนะครับผมและต้องยอมรับว่าช่วงนี้เตะค่อนข้างถี่ครับราคามาเป็นทางฝั่งเบรนฟอร์ดแบบในราคาครึ่งลูกแต่ราคาสูงต่ำเปิดมา2ลูกครึ่ง นะครับหน้าบอลต้องบอกเบรนฟอร์ดอาจจะดูเหนือกว่าจริงแต่ซันเดอร์แลนด์ต้องบอกว่าปีนี้คือซันเดอร์แลนด์ถ้าถามว่านับเฉพาะน้องใหม่ซันเดอร์แลนด์ผลงานดีที่สุดนะถ้าไปเทียบกับพวกลีดนะครับผมพวกนี้นะครับตอนนี้อันดับก็ดีกว่าซึ่งซันเดอร์แลนด์ฤดูกาลนี้ หลังจากการลงเล่น20นัดพวกเขาเสียแค่19ประตูถือว่าทำได้ดีมากทำได้ดีมากสำหรับทางฝั่งของซันเดอร์แลนด์นะครับผมโอเคเกมรุกอาจจะแบบด้อยลงมาแต่พวกเขาไปซื้อเกมรับเพราะฉะนั้นวันนี้ไม่ง่ายสำหรับเบรนฟอร์ดเหมือนกันถ้าบุกแบบผลีผลามก็มีโอกาสโดนได้นะครับผมเพราะฉะนั้นคู่นี้จะนามองว่าคือมีโอกาสออกสกอร์ต่ำค่อนข้างสูงมากนะมีโอกาสออกต่ำค่อนข้างสูงมากนะครับผมทางฝั่งของยุงขออภัยทางฝั่งของ นะครับผมพึ่งพิฆาตเบรนฟอร์ดเจอกับถาแมวดำซันเดอร์แลนด์จะนามองว่าสกอร์ต่ำเล่นได้ในราคา2ลูกครึ่งนะครับผมจะนาท้ายว่าจะอันดับ 1-1 นะหรือไม่ก็ 2-0 ไม่เกินลูก 3 ไม่มีคู่นี้นะครับเพราะฉะนั้นคู่ที่ 3 เป็นตัวเน้นเบรนฟอร์ดเจอกับซันเดอร์แลนด์นะครับอาจารย์ไปทางฝั่งของ สกอร์ต่ำนะครับวันนี้อ่ะเดี๋ยวอาจารย์สรุป3คู่มีอะไรบ้างเอาตัวเน้นก่อนแล้วก็สเต็ป8สร้างบ้านอ่ะเดี๋ยวไปรับชมกันนะครับอาจารย์3คู่เน้นมีอะไรบ้างครับนะครับคู่แรกก่อนเลยไปสูงเชลซีในราคา2ลูกครึ่งคู่ที่2ไปต่อสาลิกาดงนิวคาสเซิลนะครับส่วนคู่ที่3ไปทางฝั่งของสกอร์ต่ำเบรนฟอร์ดในการเจอกับทางฝั่งของซันเดอร์แลนด์นะครับวันนี้3คู่นะ3คู่เน้นนะครับผมมี สูงเชลซีมีต่ำเบรนฟอร์ดแล้วก็มีทางฝั่งของนะครับสกอร์ต่อนิวคาสเซิล3คู่สูงเชลซีต่ำเบรนฟอร์ดแล้วก็ต่อนิวคาสเซิลนะครับส่วนที่เหลือ อาจารย์มีคู่ไหนบ้างอ่ะไปหยิบปากกาหยิบกระดาษมาจดเลยนะครับ หยิบปากกาหยิบกระดาษมาจดวันนี้จะนาให้คู่ไหนบ้างคู่แรกก่อนนะครับผมอาจารย์เล็งไปที่ขอคู่ของซิตี้นะครับซิตี้นะครับอาจารย์มองว่าเกมวันนี้ คือไบรตันเล่นได้นะเอาจริงๆนะครับผมซิตี้ชั่วโมงนี้คือต้องบอกว่าไม่ได้ร้ายกาจเหมือนช่วง2ฤดูกาลหรือ3ฤดูกาลที่ผ่านมาการมาเจอไบรตันแล้วบังคับต้องยิง2ลูกอาจารย์มองว่ายากนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญคือราคาสูงต่ำมันเปิดมาไบรตันมีโอกาสเล่นเกมโต้กลับได้ซึ่งซิตี้ต้องบอกว่าขาดเซนเตอร์2ตัวหลังไปทำให้เกมรับวันนี้ซิตี้มีโอกาสโดนด้วยนะครับคือถ้าถามว่าซิตี้ยิงได้ยิงได้อยู่แล้วแต่ไบรตันนะครับในเกมไม่เจออาร์เซนอลก็ทำให้เห็นแล้วเหมือนกันนะครับหรือแม้กระทั่งนะครับวันนี้ซิตี้ขาดเซนเตอร์รูเบนดีอาร์ตจัสโกกวาดิโอนวันนี้ไม่พร้อมนะครับอาจารย์มองว่าไบรตันนะครับแพ้ไม่ขาดคู่ที่1ชอบไบรตันคู่ที่2นะครับผมพาเลทเจอกับวิลล่า วิลล่าเจอกับพาเลทอาจารย์มองว่าสกอร์ต่ำเล่นได้นะครับช่วงหลังพาเลทนะครับต้องบอกว่านักเตะนะครับไปรับใช้ทีมชาติเยอะนะครับส่วนวิลล่าเกมเยือนไม่เหมือนเกมในบ้านนะครับเกมวันนี้อาจจะแบบแค่เบียดเบียดนะครับอาจารย์มองว่าเล่นสกอร์ต่ำดูดีที่สุดนะครับเล่นต่ำดูดีที่สุดนะครับในราคา2 ลูกครึ่งนะครับวัดใจหน่อยคู่นี้นะครับวัดใจหน่อยนะครับผมสกอร์ต่ำนะครับส่วนคู่นี้เราไปทางฝั่งสูงเชลซีเบรนฟอร์ดเราไปทางฝั่งของสกอร์ต่ำเบรนฟอร์ดอยู่แล้วนะครับผมเอเวอร์ตันเจอกับวูฟแฮมตันนะครับผมคือต้องบอกว่าเกมเนี้ยวูฟช่วงหลังฟอร์มดีมากเอาจริงๆเลยวูฟช่วงหลังฟอร์มดีนะครับเอเวอร์ตันฟอร์ม drop ลงไปชัดเจนในช่วงหลังนะครับผมคือต้องบอกว่าล่าสุดไปโดนเบรนฟอร์ดกดไป2-4นะครับผมแพ้ในบ้านที่กูดิสันพาร์คเลยเกมในบ้านต้องบอกว่าไม่ค่อยดีนะสำหรับทางเอเวอร์ตัน6นัดหลังสุดนะครับผมแพ้ไป4เกมชนะแค่2เกมนะครับซึ่งเกมวันนี้มาเจอกับวูฟโอเคภาพรวมนะครับต้องยอมรับว่าเอเวอร์ตันดูดีกว่าแต่อย่าลืมว่าวูฟช่วงหลังนะครับเขาเล่นได้ดีมากๆไม่ว่าจะเป็นเกมเจอถล่มเวสต์แฮม 3-0 เสมอแมนยูหรือแม้กระทั่งแพ้ลิเวอร์พูล 2-1 แบบค่อนข้างหืดจับแล้ววูฟแฮมตันช่วงหลังต้องบอกว่าเริ่มเล่นเข้าฟอร์มนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้จะนามองว่ามีโอกาสแบ่งแต้มนะครับผมไปสักไปรองหรือวูฟอาจจะพลิกชนะได้เลยไปวูฟแฮมตันนะครับบอร์นมัธเจอกับทางฝั่งของสเปอร์บอร์นมัธเป็นบอลที่เก่งในบ้านนะครับผมต้องยอมรับช่วงหลังก็กระเตื้องขึ้นมาชัดเจนนะครับผมส่วนสเปอร์นะครับวันนี้โอเคแหละเป็นทีมใหญ่กว่าก็จริงนะครับแต่เกมนี้จะนามองมีโอกาสเล่นสกอร์สูงเล่นง่ายเพราะหน้าบอล อาจารย์ทายว่า both team to score ได้เลยนะครับบอลมัดก็มีโอกาสทำได้ และเป็นบอลมัดที่เปิดเกมแรกนะครับสไตล์ของกุนซืออย่างอันโดนี ลาโอล่าอยู่แล้วนะครับเป็นบอลสไตล์แบบนั้นอยู่แล้วนะครับผมไปสกอร์สูงส่วนแมนยูเจอกับทางฝั่งเบอร์ลี่ นะครับผมวันนี้อาจารย์มองว่าแมนยูนะครับมีการเปลี่ยนโค้ชนะครับราคาวันนี้เปิดมาต้องยอมรับว่าแรงพอตัวเลยนะครับอาจารย์มองว่าเกมนี้นะครับถ้าเลือกเล่นสกอร์สูงง่ายที่สุดนะครับแมนยูอาจจะโดนด้วยนะครับสัก1เม็ดนะครับแมนยูแต่ว่าอาจารย์มองแมนยูชนะได้นะ มองแมนยูชนะได้นะครับอาจจะเป็น 2-1 นะครับผมคือจะคู่เนี้ยนะครับอาจารย์มองเล่นแมนยูก็ได้นะเล่นแมนยูก็ได้นะครับชอบไปทางฝั่งแมนยูนะครับผมหรือไปสกอร์สูงอ่ะได้เลยแต่ว่าจะนาขอไปแมนยูด้วยกันนะครับส่วนคู่สุดท้ายคู่ที่8นะครับไปต่อสาริกาดงนิวคาสเซิลซึ่งเป็นตัวเน้นเอาง่ายๆก่อนตัวเน้น3คู่นะ ต่อนิวคาสเซิลสูงเชลซีนะครับแล้วก็ไปทางฝั่งของต่ำเบรนท์ฟอร์ดนะครับส่วนที่เหลือก็มีไบรตันมีทางฝั่งของต่ำวิลล่านะครับมีทางฝั่งของรองวูฟสูงบรอนมัตนะครับต่อแมนยูแล้วก็ไปต่อนิวคาสเซิลวันนี้ฝากไว้ทั้งหมด 8 คู่เป็นสเต็ปสร้างบ้านนะครับอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามช่องจนาด้วยนะครับวันนี้จนาขออนุญาตลาไปก่อนนะครับกราบลาเท่านี้ สวัสดีครับ